วันนี้กลับมาพร้อมด้วยข่าวสารคึกคักจริงๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของลุงพล กับน้องชมพู่ที่บ้านกกอกมุกดาหาร ภาพล่าสุดณขณะนี้นะครับขณะนี้ตำรวจกำลังจะเข้าจับกลุ่มลุงพลนะครับน้องไบรท์
ค่ะเป็นไปตามหมายจับนะคะที่ออกมาเมื่อวานนี้ค่ะ
นี่เป็นภาพสดนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลซึ่งผมขออนุญาตที่จะใช้คำว่า ในรอบหนึ่งปีเศษที่ผ่านมาลุงพล กลายเป็นเซเลบคดีฆาตกรรม ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยจะมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นก็คือ ผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม กลายเป็นเซเลบ เป็นคนที่ผู้คนให้ความสนใจและบางส่วนให้ความเห็นใจ เวลาผ่านไปหนึ่งปีกว่าณขณะนี้ ตำรวจกำลังจะเข้าจับกลุ่มลุงพลที่บ้านพักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภา ลุงเขยของน้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณวงปรีชาลงวงศรีชาอายุสามขวบ ถ้าวิญญาณน้องชมพู่ยังอยู่ยังติดตามอยู่ นี่อาจจะเป็นวันเวลาที่น้องชมพู่รอคอยเพราะเด็ก หนึ่งคือสามขวบ สองคือไม่มีโอกาสที่จะบอกกล่าวกับใครเลยและสาม ที่น่าตระหนกตกใจที่สุดก็คือ ครอบครัวของน้องชมพู่โดยเฉพาะคุณแม่ ช่วงหนึ่ง กลายเป็นว่าถูกสังคมโจมตี
ค่ะ
และวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยน้องไบร์ท
ตกเป็นจำเลยสังคมนะคะ
แน่นอนครับวันนี้ยังไม่ได้แปลว่าลุงพลหรือนายชัยพล มีความผิดตามกฎหมายแล้วนะครับ ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดลุงพลก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ นี่คือหลักการของกระบวนการยุติธรรมแต่อย่างน้อยณเวลานี้ล่าสุด ตำรวจกำลังจะเข้าจับกุมในขณะที่คุณแม่ของน้องชมพู่ บอกกับเราล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ทว่า รอวันเวลาที่ จะมีวันนี้เกิดขึ้นและ ตัวเอง แม่ของน้องชมพู่แท้ๆ จะได้พ้นจากมลทินสักที
ค่ะสังคมจะได้รับรู้ว่าไม่ได้ทำร้ายลูกตัวเองนะคะ
นี่เป็นประเด็นใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ และแน่นอนว่าเราก็จะติดตามข่าวนี้ ในฐานะที่เป็นคดีฆาตกรรมที่สำคัญ ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับเป็นเด็กอายุเพียงสามขวบ
ค่ะ
เวลาผ่านไปกว่าหนึ่งปี ถ้าเป็นกรณีที่ปรากฏรายละเอียดออกมาล่าสุด ที่ศาลอนุมัติหมายจับ สำนวนของตำรวจประกอบด้วยทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ หลักฐานเรื่องพยานบุคคล รวมถึงพยานแวดล้อม ซึ่งเป็นจุดสนใจทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวต้องกลับมาติดตามรายละเอียดกันผมจะนำเสนอเป็นระยะในฐานะที่นี่คือ ปรากฏการณ์ของข่าวสารที่ เกิดเซเลบ คดีฆาตกรรมขึ้นมาในสังคมไทย มันไม่น่าเชื่อจริงๆแต่มันเกิดขึ้นแล้ว และวันนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นทางการ หลังจากปีเศษๆก่อนหน้านี้ มันคือกระบวนการยุติธรรมแบบของประชาชน แบบของสังคม ไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นทางการ นะฮะ นี่ฮะ
ค่ะ
เราเจาะภาพให้ดูนะครับ รายละเอียดนั้นผมณเวลาที่มันเกิดเหตุ ไม่มีโอกาสที่จะรับรู้อยู่ในโลกภายนอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องไบรท์ จะทยอยเล่าเรียงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับณเวลาสำคัญที่สุดณขณะนี้ที่หลายคนก็รอคอย ด้านหนึ่งอย่างที่ผมย้ำไปนะครับ มันเป็นคดีฆาตกรรมซึ่งต้องได้ตัวผู้กระทำผิด
ค่ะ
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง สังคมในช่วงที่ผ่านมา เมื่อมีการยกคนหนึ่งขึ้นมา นั่นก็แปลว่ามีการเหยียบอีกคนหนึ่งลงไปซึ่งก็หมายถึง
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่
แม่ นี่ฮะ เดี๋ยวเราติดตามนะครับ ทันทีที่มีอะไรเกิดขึ้นเราจะเจาะเข้าไปทันที
ค่ะ
คดีนี้ ผมบอกคร่าวๆก่อนก็ได้ในน้องไบรท์ว่า ตำรวจที่ตั้งข้อหาซึ่งเดี๋ยวมาไล่เลียง เป็นข้อหาลักษณะก็คือ มีการเอาน้องชมพู่จากบ้าน ไปอยู่ที่ตีนเขาใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ภูเหล็กไฟใช่ไหม แล้วทิ้งเอาไว้ เด็กสามขวบไม่สามารถช่วยตัวเอง แล้วตัวผู้ก่อเหตุ กลับเข้าหมู่บ้าน จากนั้น ไปที่จุดที่เด็กอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาร่างของเด็ก ขึ้นไปอยู่ที่บนยอดภูใช่ไหม
ค่ะ
ห่างออกไปน่าจะร่วมสองกิโล
ค่ะ
ซึ่งปรากฏข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่า เด็กเนี่ยขึ้นไปเองไม่ได้ พยานหลักฐานสำคัญซึ่งนำมาสู่ข้อกล่าวหาก็คือประเด็นว่า เอาเด็กไปทิ้งเอาไว้ แล้วทิ้งเอาไว้จนกระทั่งเด็ก
ขาดน้ำขาดอากาศอาหาร
แล้วเสียชีวิต
ค่ะ
ก่อนจะนำไปซ่อนเร้นอำพราง
ค่ะ
ทำเป็นฆาตกรรมอำพรางเหมือนกับเด็ก ถูกล่วงละเมิด
ถอดเสื้อผ้าเด็กออกถอดรองเท้าเด็กออกนะคะ
แล้วก็มีการสร้างพยานหลักฐาน อันนี้เป็นข้อมูลที่ตำรวจออกหมายจับนะฮะ ขณะตำรวจขอหมายจับล่าสุดเนี่ยน้องไบร์ท
ตำรวจประกาศเรียกลุงพลกับป้าแตนให้ออกมาจากบ้านนะคะโดยตำรวจเนี่ยใช้โทรโข่งขณะที่ผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกก็มาเป็นตัวแทนชุมชนค่ะมาเคาะประตูเรียกลุงพลกับป้าแตนนะคะ นี่ผ่านไปสักประมาณสิบนาทีแล้วลุงพลก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมาค่ะ ซึ่งตำรวจเองก็นำกำลังล้อมบ้านลุงพลเอาไว้หมดแล้วนะคะ
ดูเหมือนเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ น้องสาวของคุณแม่น่าจะเป็นน้องคนเล็กเนี่ยน้องไบร์ทนัทแตนใช่ไหมนัทแตนของชมพู่เนี่ย
ค่ะ
จะเข้าไปที่บ้านลุงพลใช่ไหม
ใช่น้าต่ายอะค่ะ
อ่าขออภัยน้าต่ายนะฮะน้าป้าแตนผมสลับสับเปลี่ยนขออภัย
น้าต่าย ค่ะ
น้าต่าย
น้าต่ายซึ่งไปอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลเมื่อวานนี้บอกกับนักข่าวนะคะว่าตกใจเหมือนกันไม่รู้มาก่อนเลยว่าลุงพลจะเป็นคนร้าย ยังไม่ได้คุยอะไรกับลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะคะรอทนายความอยู่หมายถึงลุงพลเนี่ยรอทนายความที่จะเดินทางมาจากกรุงเทพ
ครับ นั่นแปลว่าลุงพลกับป้าแตนซึ่งอยู่ในบ้านใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ความจริงรับรู้ตลอดมาตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเมื่อปรากฏเป็นข่าวว่าตำรวจยื่นขอหมายจับและศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติหมายจับแล้ว แต่ลุงพลเนี่ยเก็บตัวอยู่ในบ้าน
ใช่นักข่าวก็บอกนะคะว่าหลังจากที่หมายจับออกมาลุงพลกับป้าแตนก็อยู่แต่ในบ้านพักไม่ออกมาข้างนอกแล้วก็ปิดบ้านเงียบค่ะ
ปฏิบัติการนี้ถูกเรียกว่าปฏิบัติการฟ้าสางกลางกกอก
อืม
เพื่อจะจับลุงพล
ค่ะ
นี่ฮะ ระหว่างนี้ เราก็ไล่เรียงกันไปเลยเนี่ยน้องไบร์ท ประเด็นที่ศาลอนุมัติหมายจับตามที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานก็คือ ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ในหมวดที่เกี่ยวข้องกับฐานทอดทิ้งเด็กคนป่วยเจ็บหรือคนชราซึ่งไม่สามารถช่วยตัวเองได้ มาตราสามศูนย์หก
ผู้ใดทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกินเก้าปีเอาไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน
อืม
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล
ครับ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
มาตราสามศูนย์เจ็ด
ผู้ใดมีหน้าที่ตามกฎหมายหรือตามสัญญาต้องดูแลผู้ซึ่งพึ่งตัวเองไม่ได้เพราะอายุความป่วยเจ็บกายพิการหรือจิตพิการทอดทิ้งผู้ซึ่งพึ่งตนเองมิได้นั้นเสียโดยประการที่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน
อืม
หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และมาตราสามศูนย์แปด
ถ้ากระทำความผิดตามมาตราสามศูนย์หกกับมาตราสามศูนย์เจ็ดเป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตายหรือรับอันตรายสาหัสผู้กระทำต้องระวังโทษดังที่บัญญัติเอาไว้ในมาตราสองเก้าศูนย์มาตราสองเก้าเจ็ดหรือมาตราสองเก้าแปดค่ะ
อธิบายง่ายๆในแง่กฎหมาย เป็นหมวดเรื่องทอดทิ้งเด็ก
ค่ะ
แต่ทอดทิ้งเด็กซึ่งช่วยตัวเองไม่ได้จนทำให้เด็กถึงแก่ความตายในน้องไบร์ท แม้จะไม่มีเจตนาฆ่ามันจะปรับเข้ามาในบทหลักของประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับกรณีฆ่าคนตาย มาตราสองเก้าศูนย์ผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่า
แต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
นั่นก็แปลว่าโทษจะปรับขึ้นมาเป็น
คุกตั้งแต่สามปีไปถึงสิบห้าปีค่ะ
นี่ จะเห็นนะครับว่าทอดทิ้ง แล้วถ้าเด็กตาย เข้ามาปรับเป็นกรณีฆ่าโดยไม่เจตนาทีเดียว ขณะที่มาตราสองเก้าเจ็ดนี่น้องไบร์ท
ผู้ใดกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำทำร้ายได้รับอันตรายสาหัสต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปี
นี่ นี่เป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยรอดูรายละเอียดกันต่อไปเดี๋ยวน้องไบร์ท
ค่ะ ล่าสุดเห็นนักข่าวของเราบอกนะคะว่า ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะเข้าจับกุมลุงพลเนี่ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ก็มาเฝ้าสังเกตการอยู่ด้วยนะคะ
อืม ครับ คุณแม่ก็คือ นางสาวิตรีคุณพ่อก็คือนายอนามัยวงศรีชา ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ที่บ้านของป้าแตนเนี่ยน้องไบร์ท
มีพ่อของป้าแตนพูดง่ายๆก็คือเป็นคุณตาของน้องชมพู่เนี่ยค่ะมาที่บ้านของลุงพล แล้วก็จะเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะสอบถามเรื่องหมายจับ
อืม
แต่ว่าคุณตาเนี่ยออกมาบอกว่าในบ้านไม่มีลุงพล แล้วก็ยังไม่เชื่อว่ามีหมายจับจนกว่าจะได้หมายจับจริงๆซึ่ง ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือตำรวจชุดสืบสวนนำหมายจับศาลจังหวัดมุกดาหารมาแสดงแล้วนะคะ
นี่แหละฮะ ปริศนาณเวลานี้ก็คือลุงพลทำไมถึงไม่ออกมาเมื่อมีการประกาศทางโทรโข่งแล้ว ทำไมจึงไม่ออกมารับทราบหมายจับ ซึ่ง ขั้นตอนกระบวนการก็แปลว่าตำรวจ จะต้องเข้าดำเนินการจับกุมนะครับถ้าประกาศแล้วยังไม่ปรากฏออกมา
ค่ะ
ย้อนกลับไปเนี่ยน้องไบร์ท นี่เป็นภาพสดณขณะนี้นะครับ น่าจะกำลังเปิดประตูแล้วนะฮะ ตำรวจเข้าแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าขณะนี้ บรรดายูทูบเบอร์ซึ่งเกาะติดชีวิตของลุงพลมาก่อนหน้า ยังรายงานสดอยู่ณขณะนี้หรือไม่
ค่ะ
เพราะขนาดเมื่อวานซึ่งกำลังจะมีหมายจับ มันก็มีประเด็นเรื่องยูทูบเบอร์ใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ได้สัมภาษณ์พูดคุยกับลุงพล แล้วดูเหมือนจะมีประเด็นที่น่าสนใจขณะที่กำลังจะมีหมายจับซึ่งเป็นที่คาดการณ์อย่างที่เราบอกไปเมื่อวานนี้ว่า เมื่อปรากฏข้อหาออกมา มันชัดเจนว่าแม่ของน้องชมพู่เนี่ยตัดทิ้งได้เพราะมันมีกรณีพรากผู้เยาว์เอาออกไปจากอ้อมอกของบิดามารดาถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้จุดสนใจก็คือ ลุงพลยังออกมาแสดงความยินดีกับคนที่ถูกหวยนะฮะ
ใช่คือเมื่อวานเนี่ยมียูทูบเบอร์ไปเกาะติดความเคลื่อนไหวของลุงพลนะคะหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการออกหมายจับเนี่ยค่ะ ลุงพลก็ยังพูดถึงเรื่องหมายจับแล้วก็ตัดพ้อในประเด็นต่างๆยาวประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
อืม
ตอนนึงก็บอกขอบคุณ เอฟ ซี ของลุงพลทุกคนลุงพลเนี่ยไม่เคยลืม
อืม
เอฟ ซี แล้วก็พูดไปถึงเรื่องของหวยด้วยเนี่ยค่ะบอกดีใจกับคนถูกหวย
ที่มีสังกัดนะครับที่มีสังกัดชัดเจนได้ออกนะครับนำเสนอในแง่มุมจะมีหมายนะครับหมายจงหมายจับออกมานะครับสิ่งที่ ลุงพลเองนะครับได้เจอมาต่างคนนะครับ ไปออกรายการหาว่าคนสองซิมบ้างมันแปลว่าอะไร หนึ่งซิมสองซิมสามซิมกลัวนะครับ ตรงนี้ขี้กลัวครับกลัวความผิดจะเข้าตัวเองกลัวเข้าข้อกฎหมายก็เลยพูดเลี่ยงๆไปนะ การพาดพิงเล็กๆน้อยๆนะครับ มันไม่เข้าข่ายกฎหมายเอาผิดไม่ได้นะครับ พูดจาฮาเฮกันไปนะครับพวกเยอะหน่อยก็ ทำเป็นทีมเป็นกระบวนการไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะครับไม่รู้ชาติที่แล้วสร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับเขามามากมายหรือเปล่าไม่รู้นะ
นี่แหละครับ นี่ถูกเรียกว่าเป็นเซเลบคดีฆาตกรรม อาจจะเป็นคนแรกๆของประเทศไทย
ค่ะ
ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา ขณะที่ระหว่างนี้นะครับ จะเบรกก็ยังไม่กล้าเพราะเดี๋ยวจะมีภาพซึ่งน้องไบรท์เห็นแวบๆว่าเหมือนใส่เสื้อสีชมพู
ใช่เมื่อสักครู่นี้เหมือนเปิดผ้าม่านแง้มออกมานะคะไม่แน่ใจว่าใช่ลุงพลหรือเปล่าแต่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยค่ะ
อืม การสืบสวนสอบสวนคดีของน้องชมพู่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา สิบเอ็ดพฤษภาคม น้องชมพู่หายตัวไปถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วนะฮะ สิบสี่พฤษภาคมพบร่างของน้องชมพู่ อยู่บนเขา
ใช่ภูเหล็กไฟ
ภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมกิโลเมตรเนี่ยนะฮะ ในสภาพที่เสื้อผ้าเนี่ยถูกถอดออกมา ขณะที่ตัวละครสำคัญในเรื่องราวตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาก็อย่างที่เราทราบกันเนี่ยน้องไบร์ท
ก็จะมีพ่อกับแม่ของน้องชมพู่นะคะแล้วก็มีลุงพลกับป้าแตน
อืม
ซึ่งลุงพลเนี่ยถือว่าเป็นลุงเขยของน้องชมพู่
อืม
ณเวลานั้นที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยตำรวจพยายามจะสอบพยานทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเห็นน้องชมพู่แล้วก็เชื่อว่าเด็กสามขวบเนี่ยไม่น่าจะขึ้นไปเองได้ไกลขนาดนั้น
อืม
ตรงจุดที่พบน้องเสียชีวิตเนี่ยค่ะ แล้วปกติเนี่ยคุณแม่จะบอกเอาไว้นะคะว่าน้องชมพู่ถ้าเกิดว่าเป็นคนแปลกหน้ามาอุ้มเนี่ยน้องจะร้องโวยวายเสียงดัง แต่ณเวลาเกิดเหตุวันที่น้องหายไปสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้วไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้ของน้องชมพู่
อืม
ตำรวจก็เลยตั้งเป็นประเด็นว่าต้องเป็นคนใกล้ชิดที่อุ้มพาขึ้นไปนะคะ
ตำรวจเขาทำงานละเอียดนะครับเพราะผบตร ท่านสั่งการให้คลี่คลายคดีนี้ให้มีหลักมีการมีหลักมีฐานชัดเจน เวลาที่หายตัวไปได้มาจากไหน มันเป็นวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมโดยมีน้องสดิ้งซึ่งเป็นพี่สาวของน้องชมพู่วัยสิบสี่ปี เห็นน้องชมพู่เป็นคนสุดท้าย ในระหว่างที่พ่อกับแม่เนี่ยออกไปทำงานนอกบ้าน ขณะที่พยานทั่วทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครพบเห็น ชาวบ้านช่วยกันออกปรูพรมออกติดตามหาเพราะเชื่ออย่างที่น้องไบร์ทบอกสามขวบไม่มีทางจะหลงป่าขึ้นไปเองไปไกลแล้วก็สูงถึงขนาดนั้น บริเวณนั้นตำรวจสร้างติดตามแล้วก็ไล่เลียงในแง่ของพื้นที่ภูมิประเทศ มันมีเส้นทางขึ้นไปได้ห้าเส้นทาง
ค่ะ
แต่ละเส้นทางไล่เลียงทั้งหมดณเวลานั้นแล้ว ไม่มีใครพบเห็นน้องชมพู่เดินผ่าน มันเหลือเส้นทางเดียวก็คือเส้นทางที่ผ่านสวนยางท้ายหมู่บ้าน และบังเอิญว่าเส้นทางเดียวที่ว่านี้ มีพยานบุคคลสองคน
ให้การค่ะว่าเห็นลุงพลเดินออกมาช่วงประมาณสักเก้าโมงเศษ
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่น้องชมพู่หายตัวออกไปจากบ้านใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่เพราะคาดการณ์ว่าน้องน่าจะหายตัวไปประมาณสักเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีถึงเก้าโมงสี่สิบเก้านาทีของวันที่สิบเอ็ดพฤษภานะคะ
ประกอบกับอุปสรรคอุปนิสัยของน้องชมพู่ ถ้าคนแปลกหน้ามาอุ้มจะร้องไห้โวยวาย ขณะที่หายตัวไปไม่มีเสียงร้องและขัดขืน พยานซึ่งเป็นเด็กที่อยู่บริเวณนั้นให้การตรงกันว่าไม่มีใครได้ยินเสียง จึงเชื่อว่า
บุคคลที่พาน้องไปต้องคนที่น้องรู้จักคุ้นเคยค่ะแล้วก็สามารถเข้าถึงตัวน้องชมพู่ได้
บุคคลที่คุ้นเคยเข้าถึงน้องได้ตำรวจไล่แล้วมีสิบคน
ค่ะ
แต่
จากการตรวจสอบพยานบุคคลและพยานหลักฐานเนี่ยข้อมูลในช่วงเกิดเหตุไม่มีบุคคลที่น้องชมพู่ไว้ใจ
อยู่
อยู่ใกล้เคียงตรงนั้นเลย
ก็คือคนอื่นๆเนี่ยเขามีหลักแหล่งยืนยันชัดเจนว่าณเวลานั้นเขาอยู่ที่อื่น
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือละแวกนี้
มี จะมีก็เฉพาะลุงพลนั่นแหละค่ะที่ไม่สามารถยืนยันฐานที่อยู่ได้อย่างชัดเจนนะคะ
นะ คือมีลุงพลคนเดียวที่ไม่สามารถจะยืนยันว่าณเวลาที่น้องหายไปตกลงอยู่ไหน
ค่ะ
ขณะที่ มันไปสอดรับกับพยานบุคคลสองคนตรงทางขึ้น จุดเดียวเนี่ยนุ้ย
มีคนเห็นว่าลุงพลเดินออกมานะคะในช่วงเวลาเก้าโมงเศษๆรวมไปถึงมีพระด้วยคือหลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยลุงพลขับรถไปรับพระไปส่งที่สถานปฏิบัติธรรมอีกจังหวัดหนึ่ง
อืม อืม
ระหว่างทางเนี่ยพระให้การนะคะพระเนี่ยเป็นพยานในเวลาต่อมาลุงพลบอกกับพระว่าหลานหายตัวไปซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ยณเวลานั้นยังไม่มีใครในละแวกนั้นแจ้งกับลุงพลเลยนะคะว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ตำรวจก็ตั้งประเด็นว่า ถ้าไม่เกี่ยวข้อง ยังไม่เคยมีใครแจ้งมาแล้วฮะ นี่อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งมีกระแสข่าวว่าตำรวจจะจับกุมด้วย แต่เรายังรอการยืนยันอยู่นะครับ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือไม่เนี่ยนะฮะ
ที่ชื่ออ๋อหรือเปล่าเพราะว่าได้ยินนักข่าวถามนะคะว่าพี่อ๋อครับพี่อ๋อครับ
คือมีรายงานก่อนหน้าว่าคนที่ถูกออกหมายจับด้วยอีกคนหนึ่งก็คือ
อ๋อยูทูบเบอร์เนี่ยค่ะ
เราว่ากันต่อเมื่อสักครู่ขณะที่เกาะติดปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับว่า มันไปจับเอาตรงที่เวลาที่น้องหายไป คนที่จะเข้าไปใกล้ชิดชมพู่ได้คนอื่นเขายืนยันแหล่งที่อยู่ณเวลานั้นชัดเจน
ค่ะ
ยกเว้นคนเดียวก็คือลุงพลซึ่งยืนยันไม่ได้ นะฮะ ล่าสุดนักข่าวบอกเข้ามาว่าลุงพล
ไม่ได้อยู่ในบ้าน
ไม่อยู่ในบ้านนะฮะ อ้าว นี่แหละครับ เพราะฉะนั้น ลุงพลไปอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะกลับมาว่ากันต่อ ก่อติดปฏิบัติการนี้ขณะ